ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่เราไม่กลับไปเจอพ่อแม่อีก ตั้งแต่เราเกิดเราถูกเลี้ยงดูโดยยาย ทุกๆ ครั้งที่ทำอะไรผิดเราก็จะถูกตีหรือโดนดุจนกลัว พอโตขึ้นมาทุกครั้งที่ทำผิดก็ไม่กล้าบอกยาย และทุกครั้งที่โดนตีก็จะไปร้องไห้คนเดียว โทรไปหาพ่อกับแม่คำพูดที่ได้คือเราดื้อ บอกอะไรก็ไม่ฟัง แถมด่าเราอีกด้วยซ้ำ พอเรียนจนถึงม สาม เราได้มีแฟน และได้หนีออกจากบ้านไปอยู่บ้านแฟน แต่พ่อแม่และยายก็มารับรู้ทีหลัง แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ปล่อยให้เราใช้ชีวิตด้วยตัวเอง หาเงินทำทุกอย่างเอง ขณะที่เราอายุ สิบหก ปีจนมีลูกหนึ่งคน พออายุครบ สิบแปด ปีเราได้เลิกกับพ่อของเด็ก เราก็ได้หางานทำ ส่วนลูกก็ได้ให้แม่เราเป็นคนเลี้ยง เลิกงานกลับมาบ้านพ่อก็จะพูดทุกครั้งว่าอายุพ่อเยอะแล้วรีบหาเงินซื้อบ้านให้พ่อสักทีสิ ดูลูกคนอื่นสิเขามีเงินทองซื้อรถให้พ่อแม่ขับ แล้วดูแกสิไม่มีอะไรสักอย่าง ทุกครั้งที่เขาพูดแบบนี้จะทะเลาะกันตลอด แล้วเราก็แจกไปร้องไห้คนเดียวทำให้เราไม่อยากกลับบ้าน วันที่เลิกงานเราจะเข้าบ้านสี่ทุ่มเพื่อที่จะไม่ต้องทะเลาะกับพ่ออีก และวันไหนที่เงินเดือนออกแม่มักจะพูดว่าเธอจ่ายค่าบ้านค่าน้ำให้แม่ด้วยนะ สองพัน ค่าไฟสามร้อยกว่าบาท ค่า Wi-Fi แม่ด้วยสี่ร้อย ค่างวดรถอีก สามพันห้าร้อย เงินเดือนเรา เก้าพัน เป็นแบบนี้มาหนึ่งปี จนแม่พูดออกมาว่าเงินที่เลี้ยงลูกก็ไม่มีให้ ค่ากับข้าวฉันก็เป็นคนหา เขาพูดออกมาแบบนี้ได้ยังไง เราโมโหสุดๆ จนตัดสินใจลาออกจากงาน มาอยู่กับแฟนใหม่ เขาก็ยังโทรมาขอเงินเราบอกว่า พ่อขอเงินไปใช้บ้าง อ้างว่าลูกกินเยอะบ้าง เราก็ได้แต่ตอบว่ายังไม่มีเพราะเราไม่ได้ทำงาน มีแต่แฟนทำคนเดียว อีกทั้งเขาต้องจ่ายค่างวดรถแทนเราอีก ค่าบ้านอีก และประโยคหลังที่ทำให้เขาพูดขึ้นมาก็คือว่า เออ มีเงินแต่หอบเอาไปให้แฟนฝั่งเขา ลูกเธอไม่เคยจะส่ง มีแต่ภาระมาให้ เราตอบกลับด้วยความที่ไม่อยากทะเลาะ ถ้าเลี้ยงไม่ได้ คิดว่าลูกหนูมันเป็นภาระ แม่ก็เอาไปให้พ่อของเขาเลี้ยง ตอนนี้พิษโควิดไม่ได้ทำงาน ส่วนแฟนเราก็มาตกงานอีก เราจึงย้ายมาอยู่บ้านเกิดแฟน เราจึงโทรไปบอกพ่อว่า ตอนนี้เรากับแฟนตกงานนะไม่มีเงินส่งให้ งวดรถตอนนี้ก็ยังไม่มี แต่ยื่นเอกสารพักชำระหนี้ไว้แล้ว คำตอบที่ได้คือ เออ ดีจะสร้างภาระให้พ่อกับแม่ ต่อไปนี้ไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก พอฟังจบน้ำตาไหล จึงตัดสายทิ้งไปเลย ได้แต่กอดแฟนร้องไห้ว่าไม่มีบ้านให้กลับแล้วนะ ทุกวันนี้เราก็บล็อกทุกช่องทางการติดต่อ ถือว่ายังโชคดีที่มีแฟนคนนี้ เขาพูดตลอดว่าไม่เป็นไรยังไงก็มีพี่ คิดว่าเราทำถูกหรือผิดที่ตัดขาดจากพ่อแม่